น้องเป็นสาวไทยโซกุสุมา แดนดอกกระเจียวบาน ยอดอาหารไข่มดแดง เขียวงามผักหวานจักกะจัน
ครับผมหลังจากออกมาจากป่าแล้วนะพี่น้องเนาะ อาสิพาชมบรรยากาศกลางหมู่บ้าน ที่หมู่พวกเพิ่นออกไปนอนอยู่ป่าพี่น้อง เพิ่นก็อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นหัก ไปอยู่โคกอยู่ป่าแล้วพออย่างเพิ่นสะดวกมาสบายพี่น้อง เพิ่นค้านเที่ยว แต่พวกเฮือนพวกซานอยู่พุ่นเลยพี่น้องเอ้ย เออทางสุดยอดพี่น้อง นี่แหละครับผมหมู่บ้านไทยย้ออันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเฮาสิเลาะไปเบิ่งเพิ่นตึกปูตึกป่าเนาะพี่น้องอยู่แถวครัวขาวเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮาสิลงไปได้บ่พี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่นย่อป่าพี่น้อง ครับผม รอรอครับ ควายน้อยพี่น้องเอ้ยคนแปลกหน้ามาตื้นแล่นเลยพี่น้อง เพิ่นมัดไว้พี่น้องเอ้ยเพิ่นล่ามใส่ แล้วก็เกี่ยวหญ้าให้มันกินพี่น้องเอ้ย เป็นไงพี่น้องเฮินงามบ่พี่น้อง นี่นะครับผมหมู่บ้าน ตามชนบทของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ ตรงไปข้างหน้านี่เป็นปราสาทพี่น้องท่าบ่อเลี้ยวเนี่ย โอ้เลี้ยงงัวเลี้ยงงัวอยู่ในเฮือนเลยพี่น้องได้การได้การพี่น้อง เลี้ยงงัวอยู่เฮือนเลย ครับผมนี่เป็นดอนหอเป็นที่ สาธารณะตรงเข้าไปพ้นเป็นปราสาทนะพี่น้องเนาะ โอ้ไล่งัว ไล่ควายไล่หมา ครับเฮามาเบิ่งคนแถวนี้พี่น้องว่าเฮา สิเห็นคนยอป่าบ่ ครับผมนี่บรรยากาศออกจากโคกจากป่ามาออกจากบ้านหนองบัวตวงมาแล้วก็มาเบิ่งวิว เบิ่งห้วยหนองคลองเบิ่ง เส้นทางเส้นนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้คนได้สัญจรไปมาไปให้ไปหน้าสะดวกสบายพี่น้องทางเส้นนี้ คนมาหาปูหาปลาคนก็ลงมาแถวนี้พี่น้อง สมัยก่อนนี่ย่างไป โอ้ยลำบากพี่น้องเพื่อจะได้ตึกปูทุกป่าเนาะพี่น้องเนาะยามปลาขึ้นนี่ปลาหลายหลายพี่น้องเอ้ยปลามันขึ้นมาจากแม่น้ำอูน น้ำสีสงครามขึ้นมาน้ำอูนแม่น้ำอูนไหลขึ้นมาป่าพี่น้องพี่น้องเนาะมาพี่ป่าขึ้นมาวางไข่ตามที่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผมบรรยากาศ นำบ้านนอก ครับผมนี่คือสะพานข้ามข้ามล่องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านข้ามล่องน้ำ ไปข้างหน้าเลยก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเอ้ย